สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เมย์ก็จะมาอวดสวนน้อยๆของแม่เอ๋ค่ะ นี่ค่ะมะเขือเทศนะ ได้กินได้มีลูกแล้วค่ะ เนี่ยจากที่เราเอาใส่ในกล่องๆไว้เนี่ยค่ะ นี่เห็นไหม อันนี้เป็นต้นผักกุ้ยช่ายนะคะ อันนี้ขึ้นช่ายค่ะ แล้วก็อันนี้หอม อันนี้ผักชีหูกระต่ายนะคะ ทางนี้ก็จะมีโหระพาค่ะ ใบหูเสือหรือใบสาบเสือเนาะ มีพริกนะคะคุณผู้ชมแอบมีฟ้าทลายโจรนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะทีนี้กุ้ยช่ายก็จะขึ้นเยอะเลย ได้กินกับส้มตำกินกับผัดไทยนะคะทำขนมเนาะ ใบยี่หร่าค่ะ อันนี้ watercress นะคะ เรียกตามเจ้าของที่เขาให้มาบอกเนาะว่าชื่อ watercress ทางนี้ก็จะมีอีกพุ่มหนึ่งนะคะ watercress ของเราแล้วก็ ผักชีลาวค่ะ ได้กินไปเยอะแล้วค่ะนี่ก็เลยปล่อยเขาออกดอกนะคะ จะดูว่า จะมีเม็ดไหมเนาะแล้วก็กะเพราค่ะ อันนี้ก็เป็นยี่หร่านะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาเปิดเข้าสวนเราเลยค่ะ มีประตูน้อยๆกันหมาเข้ามาค่ะ นี่ค่ะในดินน้อยๆนี่ก็จะมีต้นมะเขือเทศนะคะ อันนี้ต้นโตหน่อยละ แล้วก็จะมีมะเขือเนาะมีตะไคร้แยกออกมาปลูกค่ะ อันนี้ต้นหญ้าค่ะ ต้นหญ้าเยอะเลย เดี๋ยวรอเขาโตอีกหน่อยนะคะ จะมีตะไคร้มีชะพู มีชะอมนะคะ วันนี้เมย์จะแกงเห็ดนะคะ ก็จะมาเด็ดย่านางก่อน มีเห็ดในตู้เย็นเนาะเดี๋ยวไปดูอีกทีว่าจะแกงเห็ดอะไรนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาอยากกินทีนึงก็มาเด็ด นะคะ เดี๋ยวเมย์เด็ดให้เสร็จก่อนเนาะนี่ชะอมนะคะ แกงก็จะเอาชะอมไปใส่ด้วยเนาะ ยอดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็พอได้ไปใส่แกงกินนะคะคุณผู้ชม ใบอ่อนๆไปใส่ให้พอหอมๆนะคะ นี่ค่ะ พอได้เก็บนะคะคุณผู้ชม พอได้เก็บไปใส่แกงกินเนาะ นี่ค่ะ ก็เนี่ยเราต้องมันตัดนะ ถ้าไม่ตัดเขาก็ยังไม่ค่อยแตกค่ะ ชมของแม่ข้างหลังเป็นนาคุณผู้ชม ได้ยินเสียงฉีดยาในนาข้าวไหมคะ ไม่เห็นแน่ๆเลยคุณผู้ชมสวนเมย์ก็จะมีต้นมะกรูดนะคะมะกรูดเมย์ตัดสั้นไว้นะคะไม่ให้เขา สูงมากเพื่อว่าเราจะเด็ดกินง่ายๆค่ะ ย้อนแสงหน่อยนะ มะละกอค่ะพอได้กินแล้วนะคะ อีกอันนี้เป็นสวนผักหนึ่งเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกสวนหนึ่ง มะเขือเทศต้นแรกที่ได้กินลูกค่ะคุณผู้ชม เขาบอกว่าเขาก็จะแตกไปอีกเนาะเมย์ก็จะรอดูอยู่นะคะว่าจะแตกไปอีกว่าจะสุดแค่นี้เนาะ นี่ค่ะเขายังมีดอกอยู่นะคะ ต้นสูงเชียวค่ะ นี่ค่ะก่อนเข้าอีกสวนหนึ่งเรามาเด็ดตำลึงข้างรั้วก่อนค่ะคุณผู้ชม ไม่เด็ดยาวเลยนะคะเพราะว่า เราเอาใบอ่อนๆไปใช้เนาะ เนี่ยค่ะก็พอได้กินนะคะ ก็จะไม่ให้เขาเลื้อยไปเยอะค่ะคุณผู้ชม ถ้าเลื้อยไปเยอะรกเนาะก็จะ รกเกินไปไม่น่ามองแล้วก็อาจจะมีพวกงูพวกอะไรมาได้ นี่ค่ะเยอะเลย นี่ค่ะอันนี้เป็นอีกสวนหนึ่งของแม่เอ๋นะคะ ตรงนี้จะเป็นผักบุ้งค่ะ นะตรงนี้จะเป็นผักบุ้ง ตรงนี้ผักชีนะคะตรงนี้ผักสลัด ตรงนู้นจะเป็นต้นหอมค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาตัดผักบุ้งนะคะแต่ว่าเดี๋ยวแม่จะขอถอนหญ้าตรงนี้ก่อน หญ้ารกเหลือเกิน ค่ะนี่จะตัดผักบุ้งไปผัดนะคะ นี่ค่ะ ต้นเขาก็พอกินได้อร่อยแล้วนะคะ ไม่ใหญ่มาก แล้วก็ไม่เล็กมากกำลังดีค่ะคุณผู้ชม ตัดเพื่อให้เขาแตกใหม่นะคะ เอาไปผัดสักจานนึงค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชม พอแล้วค่ะ นี่ผักบุ้งของแม่เอ๋ นี่ค่ะ ผักที่เราได้มานะคะ ก็จะมีผักบุ้งเนาะกำหนึ่ง ผัดจานหนึ่งค่ะ แล้วก็มีชะอมนะคะ เอาไว้ใส่แกงหน่อไม้เรา มีผักบุ้งแล้วก็มีใบยะนางนะคะ เดี๋ยวเรามาเด็ดตำลึงกันดีกว่าค่ะ เนี่ยค่ะแม่เด็ดมายาวๆเนาะ เราก็เอาใบอ่อนๆเนี่ยค่ะ เราก็เด็ดใช้แต่ใบเขา หนวดมันจะรุงรังนิดนึงก็เอาออก เป็นผักที่เราปลูกเอง หรือว่าขึ้นเองตามธรรมชาติที่บ้านเราเนี่ย มันก็จะปลอดภัยใช่ไหมคะ ไม่มีสารพิษอะไรเนาะ แต่ส่วนมากตำลึงเขาก็น่าจะไม่ได้ฉีดยาอะไรอยู่แล้วนะคะ คุณผู้ชม มันก็ขึ้นมาเองมันก็งามเนาะหน้าฝน ได้ยินเสียงอันนี้จะเป็นเสียงโดรนนะคะเขาฉีดยาข้าว บ้านเมย์ติดนาเนาะข้างหลัง ไม่ใช่นาแม่นะ เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาฉีดยามาโดนตำลึงนะ ใบเขาจะหงิกไม่เป็นแบบนี้คุณผู้ชม เพราะฉะนั้นตำลึงเนี่ยเขาจะเซ้นมากเรื่องยาฉีดนะคะ อันนี้แสดงว่าปลอดภัยค่ะ มันจะเป็นใบหงิกๆเลย ผักไม่เห็นนะ ถ้าเกิดเขาบินโดรนสูงนะ หงิกหมดค่ะ ใบมะละกอเนี่ยไม่เหลือ นี่ค่ะ เห็นไหมใบเขาสวยๆเนี่ยแสดงว่าเขายังไม่ได้โดนยา แต่นี้มันเพิ่งแตกมาเมื่อตอนช่วงฝนตกนี่แหละค่ะ แล้วก็แตกอ่อนๆ นี่ค่ะตำลึงก็ได้แล้วเนาะ ผักบุ้งนะคะ เราก็มาเลือกเอาต้นหญ้าออก เนี่ยค่ะ แม่ปลูก แปลงแม่จะมีต้นหญ้าเนาะหญ้าเหี่ยวหมูปน เราก็มาดึงออกก่อนนะคะ ก่อนจะทำกับข้าว ผักบุ้งอ่อนมากเลยคุณผู้ชม ภูมิใจนะ ปลูกเองกินเองเนาะ ที่ปลูกผักบุ้งนี้ก็มาจากลูกชาย จะปลูกผักส่งคุณครูค่ะ ก็เลยซื้อเม็ดพันธุ์ผักบุ้งมาเยอะ ก็เลยได้ทำแปลงปลูก เอาใบหญ้าออกนะคะ นี่ค่ะส่วนน้อยๆของเรา จะได้ผักบุ้งไปผัดจานหนึ่งเนาะ ได้ชะอม นี่ค่ะ ก็พอได้ใส่แกงอยู่นะ ใส่แกงเห็ดแกงหน่อไม้เนาะ อันนี้ใบย่านางค่ะ เอาไปเลือกใบที่มันแห้งๆนี้ออกก่อน แล้วก็ไปล้างทำความสะอาด ไปคั้นน้ำใบย่านางแกงอ่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะเห็นไหม ในสวนเมย์ก็ได้มีผักกินเนาะ อ้าวไม่เห็นตำลึงไม่เห็นตำลึงโชว์ตำลึงหน่อยนี่ค่ะ คุณผู้ชมคะตำลึงผักบุ้งย่านางนะคะ ก็พอได้กินได้เก็บนะคะ คุณผู้ชมลองทำดูนะปลูกสวนเนาะ นี่แม่หันไปโชว์สวนก่อน นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสวนที่ มุมนู้นนะคะ จะเป็น ต้นมะเขือเทศ ต้นพริกต้นโหระพานะคะ ทางนู้นนะคะ แต่ก่อนปลูกแมงลักด้วย แต่ว่ามันตายไปแล้วคุณผู้ชม ข้างล่างก็จะมีมะเขือกับมะเขือเทศที่ปลูกใหม่ มีตะไคร้ มีชะอม มีใบชะพูอยู่ข้างล่างนะคะ เจ้าสีใหญ่ มะละกอค่ะ ก็มีลูกพอได้กินนะคะ แต่ว่าลูกไม่ใหญ่มาก ต้นนี้จะเป็นลูกสั้น แล้วก็ชะอมกับมะกรูดนะคะ คุณผู้ชม อันนี้เป็นต้นน้อยนาค่ะ เราตัดกิ่งเพื่อให้แสงลงมาที่แปลงผักเราได้นะคะ ผักบุ้งแม่เอเฮียนเลยคุณผู้ชม อยู่ตรงนี้นะคะ ไหนเนาะ ตรงนี้เมย์ตัดมาละกำหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นพวกผักชีค่ะ ริมนู้นจะเป็นเนี่ยตรงนี้นะ ต้นมะละกอเดี๋ยวจะแยกไปปลูกเนาะ แล้วนี่เป็นผักพวกผักกาดขาวผักสลัดอะค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนเขาโตอีกทีนึงนะคะ นี่ต้นนี้จะเป็นมะละกอที่มีลูกกินได้แล้ว แต่ใบเขาบางหน่อยเนาะ ตรงนู้นเป็นมะนาวเป็นกล้วยค่ะ แล้วก็เป็น ใบหม่อนเนาะ ตรงนี้จะเป็นมะยมนะคะ ต้นหญ้ารกเชียวค่ะ เดี๋ยวจะต้องให้เขามาตัด นั่นจะเป็นมะม่วงเขียวเสวยต้นใหญ่ค่ะ ต้นเล็กเป็นมะม่วงอะไรเนาะจำไม่ได้ละ คุณลุงให้มาอีกทีนึงค่ะ ขอโทษนะแผนกล้องกลับมาหน่อย นี่ค่ะ ก็สวนผักน้อยๆของแม่เอนะคะ เราก็จะมีความสุขกับสวนผักเนาะคุณผู้ชม เย็นๆหลังเลิกงานนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมผักของเรา นี่นะคะ คลิปนี้ แม่ก็คือมาเสนอสวนผักเนี่ยค่ะมาเอิง เราปลูกผักเล็กๆน้อยๆก็ได้กินนะคะคุณผู้ชม ก็ลองทำดูนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์แม่ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องครัวแม่เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ